ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับนี่ก็อยู่กับผมสไตเกอร์เล่นเกม Blockstorm นะครับอันนี้ก็มาโชว์กากโชว์ไก่ อันนี้เล่นในโหมด Deathmatch เดี๋ยว นี่ไงล่ะสัตว์ โอ้โห ใครช่วย เสียบโหได้คูณ2เลยสัตว์เดี๋ยว equipment เดี๋ยวปืนเปลี่ยนเป็น AK Spawn โอเค skin นี้ทำเองเนี่ย ชอบตรงนี้แหละรู้สึกที่นี่มันจะเป็นวัดเฮ้ย ต้องใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเข้าไว้ไม่ใช่อันนี้ก็อยู่ในวัดวัดอะไรก็ไม่รู้นะครับเราอยู่ใต้ดินเอาไอสัตว์ กูกลับทางเดิมป่าวะอาจจะเวียนหัวหน่อยแล้วเสียงปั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 งมาเรื่อยๆเดดแมนนี้ตัวใครตัวมันนะครับได้กูเจอมึงแล้ว เย่
ว้าว
โชว์กากเกียน <laughs> มาโชว์กากโชว์เกียน <laughs> เนื่องจากช่วงนี้ไม่มีอะไรจะ cast แล้วก็อัพกำลังจะเก็บตังค์อัพคอมเนี่ยมาเล่นแก้เบื่อซะหน่อยกูก็มาบ่นนี่แหละ เสียบได้ไอสัตว์ได้เจอกูเหี้ยเจอกู รู้จักเป็นปืนโตประสัตว์เดี๋ยวเจอแน่เดี๋ยวเจอแน่เป็นปืนโต <laughs> นอกจากเราจะกากเราต้องเกียนด้วยให้มันครบสูตรเดี๋ยว เย้นี่ <laughs> เหี้ย นี่ เจอคิวหน่อยเป็นไง เราต้องอุ้ยเหี้ยโดนสอย <laughs> ตูด โอ้โหเหี้ยตรงนู้นเลยเหรอ ได้กูเจอมึงแล้วกูต้องหมอบก่อนเดี๋ยว โหยระเบิดมาจากไหนหวังว่าคงไม่มีพวกซื้อ RPG มานะอุ้ยเกือบเฮ้ยใช่กูเปล่าวะไอ้เหี้ย frame rate ตก หมอบก่อน เย่ฆ่าอีกตัวไงล่ะเจอเบนปืนโตเขาให้ไอ้เหี้ยบังเอิญทั้งนั้นเลยไอ้เหี้ยได้ยิงได้ตั้งหลายคิวได้ตั้งหลายตัวเดี๋ยวฮิวเร็วๆเสียงเหี้ยอะไรโป๊ะปะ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 เดี๋ยวโดดคิวโดดคิวเจอได้ในบิเตพวกกากบิเตพวกกากบิเตพวกกากไอ้สัตว์เฮ้ยกูจะโดนตุ๋ยตูดปะวะเฮ้ยกูเจอมึงแล้ว โดดนี่ไงไอสัตว์โดดกลางอากาศก็ตายกลางอากาศไปขนาดของกูแหลกกูยังยิงมึงตายได้เฮ้ยเฮ้ย กูตกใจหมดไอ้เหี้ยนึกว่าผู้เล่นเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ถึงกูจะแหลกกูก็คิวได้เยอะนะเว้ยหรือเปล่า <laughs> เย่แต่อีกคนไอสัตว์คิวรัวๆคิวรัวๆกูแหลกกูก็คิวได้ไงล่ะ เงียบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเงียบไปเหรอเราไม่อยู่เฉยๆบึ้ม บึ้มบึ้มไอสัตว์กูเจิงละ ง่ายไอสัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยอีกรอบอีกรอบเมื่อกี้กู พูดไม่ออกไอสัตว์โดนยิงเมื่อกี้กูประมาทไปเฉยๆไงไม่ระวังหลังโดนตุยตูดเฮ้ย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 กูเจิงละกูเจิงละ เย่กูก็คิวได้ตลอดเลยเนาะเฮ้ยกูจะโดนตุยตูดวะ ไอ้เหี้ยกูเสียวชิบหายโดนตุยตูดแนะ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 ไอสัตว์กูใช้ AK อย่างเดียวนะเนี่ยเฮ้ยกูตุยหลังตุยหลัง <laughs> ไงไอสัตว์รู้จักเบนซ์ปืนโตน้อยไปซะแล้ว <laughs> เหลือแค่20 กว่าวิไอสัตว์อุ้ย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 โอ้โหโดนหลอยจากข้างบน อีก10 กว่าวิเนี่ยเดี๋ยว10 กว่าวิกูขอเก็บคิวก่อนครั้งนี้ไม่หัวร้อนไอสัตว์คิวได้เยอะหรือเปล่าเฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วเดี๋ยวไอสัตว์กูคิวเยอะทำไมกูไม่อยู่ใน <laughs> top score เลยวะคุย